อบจ.โคราชส่งมอบอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสำหรับผู้พิการ วันที่ 4 กันยา 2567 นายพัฒธิพงศ์ สิทธิเวชสวรรค์ รองนายกอบจ.นครราชสีมา พร้อมด้วยนางรังสียานุทกิจ ผอ.กองสวัสดิการสังคม รวมถึงเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม และหัวหน้าศูนย์ประสานงานอบจ.ลงพื้นที่ให้กำลังใจ และร่วมส่งมอบกายอุปกรณ์สำหรับผู้พิการ ภายหลังได้รับการประสานงานจากอบต.หนองสวง อำเภอขามทะเลสอ และอบต.ห้วยบง อำเภอด่านขุนทด สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนใน 4 กลุ่มเป้าหมาย ประกอบไปด้วย 1. ผู้พิการ 2. ผู้สูงอายุ 3. ผู้ป่วยระยะกึ่งเฉียบพลัน 4. ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะพึ่งพิง อบจ.นครราชสีมา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ซึ่งที่ผ่านมาอบจ.ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ หรือที่เรารู้จักกันในนาม สพพ ที่นั่นจะเป็นสถานที่ในการผลิตกายอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการสำหรับคนพิการที่ขาดแคลนเครื่องช่วยความพิการ ปัจจุบันได้มีการขยายศูนย์ซ่อมผลิตอุปกรณ์ถึง 3 ศูนย์ ในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายสำหรับผู้พิการและครอบครัวที่จะนำอุปกรณ์ไปซ่อมแซม ทางอบจ.มีศูนย์ซ่อมที่บริการให้ฟรี สามารถประสานงานมาที่ท้องถิ่น เทศบาล หรืออบต.ในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อขอความอนุเคราะห์รถสามล้อโยก รถเข็นวิลแชร์ และไม้ค้ำยัน ให้แก่คนพิการ เพื่อใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข ส่งเสริมคุณภาพจิตที่ดี และรู้สึกถึงการมีคุณค่า ลดความเหลื่อมล้ำ และมีความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตในสังคมต่อไป สร้างคน สร้างเศรษฐกิจ สร้างเมืองโคราช